เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะกับไอดอลหนุ่มกันการเอ้ยขออภัยค่ะแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม GOT เซเว่น นั่นเองนะคะที่ได้บินลัดฟ้ามาร่วมงานกับแบรนด์ดังในฐานะของพรีเซนเตอร์นั่นเองนะคะซึ่งเขาก็ประกาศกลางเวทีเลยค่ะบอกว่างานในเดือนสิบนี้จะเป็นงานสุดท้ายในเมืองไทยแล้วค่ะ
เดือนสิบนี้เนี่ยอาจจะเป็นงานสุดท้ายที่ไทยของปีนี้แล้วนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราทิ้งช่วงกันสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับเร็วนี้เชื่อผมครับมันจะ มันจะคุ้มค่ากับการรอครับผม
ทำเอาเหล่าอากาเซ่ใจหายเลยทีเดียวนะคะเมื่อแบมแบมกันพิมุกประกาศบนเวทีค่ะบอกว่าเดือนสิบนี้จะเป็นงานสุดท้ายในไทยสำหรับปีนี้แล้วนะคะก่อนจะบอกว่าขอหายไปสักพักหนึ่งเพื่อเก็บตัวแล้วก็จะกลับมาในแบมแบมลุคใหม่งานนี้พอพูดจบก็เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าทีมแม่แล้วก็ทีมแฟนของแบมแบมค่ะโดยหลายๆคนก็ตื่นเต้นนะคะเตรียมรอชมความพิเศษที่แบมแบมเนี่ยอยากมอบให้เหล่าอากาเซ่แล้วค่ะ